เอารองเท้าอัน แรก
Get ready. Minions will be deployed in five seconds. Prepare to engage.
เจอซีซีเยอะก็เอาเป็นกันสถานะนะครับ
Always prepare for the worst.
อัพ skill หนึ่งมาเลย เจอเฟรน ต้องเปิด เปิดก่อนได้เปรียบเราก็หนีครับ จะได้เราเราก็หนีฮะ แลกๆกันไป ดอกไม้ไม่มีแล้ว เราก็ได้คีป มีดอกไม้เราก็หนีฮะ พอหมดเราก็บวก แลกๆกันไป เจ็บกว่าครับ มี skill สองละ ไม่สามารถข้ามมันได้เลย
Once an enemy, always an enemy.
ง่ายๆครับ เจอเฟอร์เรน น่าจะกลับบ้านนะ
Everyone has a weakness.
ก็ออกแบบนี้เลยครับ อัพหนึ่งเป็นหลักนะ Yena ไม่งั้นทำไมเราไม่ได้ละ
We will create a new world with our own hands.
หาปลาดอกไม้มั่วละ น่าจะกลัวเราแล้วนะ ไม่กล้าคุมคลิปนะครับ ตอนนี้เฟอร์เรนป่านั้นเนี่ย มากลาง เราก็กดดันได้เลย
Trust is a luxury we can't afford.
รอป่า เราขึ้นมาเติม เจ็บนะ เจ็บ เจ็บแล้วก็ถอยครับ ต้องรอเวลสี่จะสู้สบายมาก ผัดกันได้เปรียบเสียเปรียบกับตัวโกงทั้งคู่
Once an enemy, always an enemy.
น่าจะดักพุ่มนะ ซิลมา สามารถเอาได้เลย เอ้า เพื่อนไม่มาวะ เพื่อนเราน้อยกว่านะ มาแล้ว มาแล้ว อันติว่าวนะ แล้วจัดได้เลย
Us.
เห็นไหม สบาย แค่รอมันพลาดเดี๋ยวเราก็จัดได้
An enemy has been defeated. An enemy
มัน นั่นที่ใส่เราเลยนะ เราก็ต่อปากต่อเสียงได้นะ ต่อได้อยู่นิดนึง โอเค
You have defeated an enemy.
สู้ยากนะเพื่อนเลยแต่ก็สู้ได้ แล้วกดเขาเลย ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ เขาเอาอีกแล้วเขาเอาอีกแล้วก็เราก็จัดได้นะ เราจัดได้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคแค่นี้ครับ ง่ายๆครับรอแค่เขาพลาด สามตัวละสบายแล้วเนี่ย จังหวะนี้มาเติมกลางเอาทุเรียนได้นะ เอาลิงเอาลิงดีกว่า ปุ๊บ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 แค่นี้แตกครับ เราใช้จังหวะดักเอาลิง skill น่าจะหมด แล้วก็มาเล่นบนต่อ เราก็ฟาร์มไปครับ ฟอเรนน่าจะกำลังเดินมา โอเคให้ล่างเล่นไปนะ เราไปทำ wave กลาง
An enemy has been defeated.
Always prepare for the worst.
โอ้ยฟอเรนน่าจะดัก เราต้องระวังหน่อย
We will.
ฟอเรนน่าอยู่ในพุ่มนี้แหละ หายไปแล้วน่าจะไปโผล่กลางนะ อยู่บน จังหวะนี้เขาบอกอย่างนะฟอเรน บอกเลยเขาแตกแน่นอน โอ้เอาเพื่อนมาว่ะเขาแข็งเลย flicker หนี โอเครอดนะเราเพื่อนมาเติมน่าจะได้นะ เราก็เคลียร์ wave เคลียร์ wave เรา warp กลับ
Trust is a luxury we can't afford.
ถ้าเราเล่นใจเย็นไม่ต้องฝืน
Double kill. Destroyed a tower.
ตรงนี้เราก็เล่นเลยเล่นยาวๆ เจอเฟรนอีกแล้วเราก็สู้ได้แล้วสบาย
An enemy has been defeated.
มันก็ทำได้แค่เคลียร์ wave
Always prepare for the worst.
กดดันเลยครับกดดันเลย สองตัวว่ะ แล้วไงแล้วไงสองตัวแล้วไง สองตัวแล้วไง
Your team has destroyed
อืม พลาดนะ skill ไม่โดน
Bloodbath.
คือ stun ยีมีโอกาสเก็บสองตัวได้นะ แต่ก็ได้ล่อซื้อไปสองตัวเอาให้เพื่อนเล่นกลาง
Your team has onslaught. An ally has been defeated.
เล็งมากลาง เอาดักบูได้นะ น่าจะมา น่าจะมาเอา มาแน่ มาแน่ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ รอ รอ รอสักพัก
Once an enemy,
เราจัดเลย
always an enemy.
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ
Bloodbath.
อ้าว เราวิวได้เฉย เอาเฉย ก็ถือว่าได้นะ ไม่เป็นไร
Yes.
โอ้ยแรงแรงมาก รับหน่อย รับไม่ได้วะ วันนี้ก็เล่น อืม ไหวได้ขี่เดียวกัน เราเล่นกลาง เล่นกับเพื่อนบ้าง ฟเลนนี่น่าจะได้นะถ้าเพื่อนเอา
For the cause.
ตายแน่นอนตายแน่นอน โหวิ่งอย่างไวเลย ไม่ได้นะ
An enemy has been defeated.
เพื่อนเล่นบนละ เราก็มาทำกลางได้โซนลิงไว้ เราก็ดันละดันกลางเลย เพื่อนเอาแล้วนะ เราก็จัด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 
An enemy has been defeated.
บ้าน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  โอเค จบได้นะ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ก็แค่นี้แหละครับ
Kill. Victory.
Going nowhere. Everybody on the top got the same sound. Everything I'm about to drop, make a name now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. Yeah, I ain't never gonna be the same now. I'ma tear up this whole fucking game now. Yeah, y'all don't really know, y'all don't really know. Y'all don't really know, y'all don't really know. And when I rap, yeah, man, I snap fast. Like your girl's back, hit a clap, clap, break it in, smack. Shotty like a quick snack. Like it when I'm all up in there. I'm finna win it like I win stacks. Every single that I'm in, man, it's been fat. These haters all get whacked when I spit max. These haters all get bit in the pit fast. You bound to get cracked, so you better move back. Y'all don't wanna play with a pro, not today. I'ma make you wish you were gone M I A. You gon' be my bitch, be my pawn when I play. You gon' be my bitch, take a palm to the face. You know I'm your biz when I'm on fucking stage. You ain't never gonna get me to be tamed. I go insane, you can't detain this B O when I came to stay.
กดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดติดตาม